สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปิดไฟหน้าจอนะครับของ Spender 431 DTV Plus นะครับเป็นตัวนี้นะครับ นะครับวิธีปิดไฟหน้าจอแบบนี้นะครับมันจะสว่างตลอดนะครับ เวลาท่านขับรถนะครับมันก็จะแยงตานะครับ ท่านสามารถปิดได้นะครับหรือหรี่ให้ไฟมัน แสงมันน้อยลงได้นะครับวิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับ กดเซตนะครับแช่ไว้นะครับทำพร้อมกันนะครับกดเซตแช่ไว้เพื่อจะเข้าเมนูนะครับปุ๊บ อันนี้มันเมนูที่ 3 นะครับกดเครื่องหมายบวกครับเดินหน้านะครับไปเมนูที่ 21 นะครับเดินหน้าเมนู 21 นะครับ21เมนูนี้เลยครับดิม3นะครับเห็นไหมครับอันนี้มันมี 3 ระดับนะครับถ้าจะให้มันสีมันไฟมันหรี่ลงนะครับก็กดดาวตัวนี้ครับเนี่ยซ้ายมือก็คือลดนะไม่ทันนะครับเอาใหม่นะครับ กดฟังก์ชันแช่ไว้นะครับเมนู21 ดิม3นะครับกดดาวลง1ทีครับเห็นไหมครับ แสงมันก็จะหรี่ลงนะครับกดปุ๊บหรี่ลงเห็นไหมครับกดอีกทีหนึ่งปุ๊บเป็นออฟเลยเห็นไหมครับนี่ก็คือปิดเลยนะครับให้ท่านเลือกเอานะครับท่านจะเอาแบบไหนนะครับ ระดับ 1 ระดับ 2 ก็สว่างขึ้นระดับ 3 ก็สว่างจ้านะครับหรือท่านจะปิดก็กดดาวครับให้อยู่ที่ออฟนะครับปุ๊บ แค่นี้เองครับเสร็จแล้วกดเซต1ทีครับปุ๊บ วิธีปิดไฟหน้าจอนะครับให้ท่านเลือกเอานะครับท่านจะเอาสว่างแบบไหนสว่างจ้านะครับหรือ สว่างน้อยนะครับหรือปิดนะครับให้เลือกเอาได้เลยนะครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ